นี่คือ2เพลงเพราะเริ่มต้นกันในชั่วโมงที่4กันตรงนี้นะครับตั้งใจของเอจิรากรก่อนหน้านี้ระยะปลอดภัยนะครับของว่านธนกฤษนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับศิลปินเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคชาแล้วก็เต๋าแนะนำตัวกันนิดนึงสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับคชาครับ
สวัสดีครับผมเต๋าครับ
ครับผมถามเริ่มแรกกันเลยดีกว่าว่าห่างหายจากซิงเกิลเก่าไปนานแค่ไหนครับแต่ละคน
นับนิ้ว นับนิ้วนับนิ้ว
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ประมาณ เกือบ1 ปีเต็มครับ
อืม
เกือบ1 ปีเต็ม
ใช่ครับ
กลับมาคราวนี้เรียกได้ว่าเป็นอัลบั้มเดี่ยวของแต่ละคนเลย
เป็นซิงเกิลเดี่ยวของอัลบั้มตัวเองครับผม
อืมครับผมแล้วในเรื่องของแนวเพลงของแต่ละคนล่ะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็สำหรับแนวเพลงของผมก็จะ คล้ายๆคล้ายๆซิงเกิลที่แล้วแต่จะ soft ลงหน่อยครับผมจะเป็นเพลงป๊อปที่สามารถฟังได้สบาย
ครับ อืมครับผมอย่างเต๋าแล้วครับ
ของเต๋าก็จะเป็นเพลงจากเพลงซิงเกิลแรกเนี่ยก็จะเป็นเพลง pop dance ก็คือจะมีจังหวะเร็วหน่อย
ครับ
แต่ว่ามา
อืม
ครั้งนี้เนี่ยเป็นจังหวะแบบว่ากลางๆ
ครับ
แบบว่ามี beat ให้แบบขยับได้เป็นเขาเรียกว่าประมาณ medium ครับ
อืม
ก็เป็นเพลงป๊อป on the rock นี
อืม
่
<laughs> นะมีความยากง่ายหรือแตกต่างจากซิงเกิลเก่าๆมากน้อยแค่ไหนครับ สำหรับซิงเกิลนี้
ก็ถ้าสำหรับซิงเกิลของคชานะครับซิงเกิลที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วก็จะ มีเขาเรียกว่า ทำนองแล้วก็จังหวะที่หนักหน่วงกว่าซิงเกิลล่าสุด
ครับ อืม
พอมาซิงเกิลล่าสุดนี้ก็ทุกอย่างช้าลงดนตรีนุ่มลงแล้วก็ต้องปรับเสียงร้องเราให้นุ่มตามไปด้วยก็คือต้องแบบใช้อารมณ์เพลงมากกว่าปกติ
ครับ อืม ครับอย่างของเต๋าแล้วครับ
ของเต๋าก็ครับผมก็ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยเราก็ ซ้อมไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นเพื่อที่จะทำซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้ก็คือว่า
ครับ อืม
ซิงเกิลเนี้ยถึงจะร้องแบบว่า มันว่าไม่ช้ามากแต่ว่าเป็นก็เป็นแบบ
ครับ
medium คือซึ่งเราก็ต้องร้องให้เสียงเราแน่นขึ้น
อืม
ร้องให้เพราะขึ้นแล้วก็
ครับ
ส่วนท่าเต้นท่าอะไรเนี่ยต้องไปดูกันนะใน MV ว่าจะบอกว่าเป็นยังไงครับเลยฮะ
อืม MV พูดถึงในเรื่องของส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมกับซิงเกิลนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็สำหรับ ซิงเกิลของคชานะครับมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนคชาก็มีส่วนร่วมในการ กับพี่แม็กซ์รันโปรดิวเซอร์เพลงของคชาก็มีส่วนร่วมกันในการคิดว่าอยากจะให้เพลงออกมาเป็นแบบไหนเป็นเพลงเพราะคชาเป็นคนออกความเห็นว่าอยากได้เป็นเพลงเศร้าเพลงเหงาๆ
ครับ อืม
แล้วก็มานั่งคุยมานั่งแชร์ประสบการณ์กันว่า เออ เราจะให้เพลงออกมาในรูปแบบไหนเราอยากจะสื่ออะไรออกไปให้
ครับ
คนฟังได้รับรู้
อืม
อืม
ของเต่าแล้วครับ
ของผมก็มีส่วนร่วมครับตั้งแต่ ก็เราก็เข้าไปประชุมด้วยกันตลอดก็คือไปเสนอความคิดยังไงอะไรประมาณไหนซึ่งมันจะดีหรือเปล่าอะไรนี้ก็ปรึกษากับทางทีม marketing นะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนท่าเต้นเรื่องเต้นเนี่ยเราก็ยังคงอยากจะเต้นอยู่แต่ว่าคงอยากจะเต้นน้อยลงหรือว่าเต้นแบบว่าอีกสไตล์หนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งแบบว่าที่ดูแข็งแรงขึ้นหรือว่าดูแบบว่าดูมีการพัฒนาขึ้นแล้วก็การทั้งการร้องการเต้นแล้วก็เลยแบบมีประชุมตั้งแต่
อืม
แรกจน อัดเสียงวันสุดท้ายเลย
ครับของแต่ละคนใช้เวลามากน้อยแค่ไหนครับกว่าจะออกมาได้ฟังกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกของผมก็
นับ
นับอยู่
เอาง่ายๆแล้วกันผมเข้าห้องอัดประมาณ3รอบ
นิ้วอีกแล้ว
อืม
ส่วนผมเข้าห้องอัด2รอบ
อืม
ก็แบบว่าเคยเข้าห้องอัดอะไรเงี้ยก็คือแบบแหวกน้ำท่วมไปเลย
อืม
ครับผมในเรื่องของสไตล์การร้องอย่างเงี้ยครับ
ก็ทุลักทุเลมาก
มันแตกต่างจากที่เราเคยร้องมามากน้อยแค่ไหนอะครับ
ถามว่าแตกต่างจากที่เราเคยร้องมามากน้อยแค่ไหนถามว่ามันแตกต่างจากซิงเกิลแรกของเราไหมก็ สำหรับของผมนะของผมก็ต่างพอสมควรเลยเพราะว่าซิงเกิลแรกนี่เราจะต้องร้องให้หนักแน่นร้องให้ดุดันนิดนึงเพราะว่าจะได้สู้กับตัว
ครับ อืม
beat ของกลองหรือว่าเสียงดนตรีเสียง sound กีตาร์
ครับ
แต่พอมาซิงเกิลที่2นี้เครื่องดนตรีทุกอย่างถูกปรับให้ soft ลงถูกปรับให้
อืม
เบาลงเพื่อจะให้คนฟังเนี่ยได้รับรู้ถึงอารมณ์
ครับ อืมครับผม
นะครับก็จะเป็นประมาณแบบว่าร้องให้ แบบว่า เน้นเสื่ออารมณ์มากขึ้นเพราะเราเนี่ยมีมีเดียมใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้อง เกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นนะ ก็เนี่ยฮะก็แบบว่าเราต้องร้องให้หนักแน่นขึ้นแล้วก็แบบว่า เชิญชวนชักชวนเพราะเพลงเราเป็นเพลงที่สดใสอะไรเงี้ยก็คือเราต้องใช้ช่องเสียงที่เหมาะกับดนตรีซึ่งดนตรีของเราเนี่ยของเต๋าเนี่ยก็จะเป็นแบบมีพ็อปด้วยแล้วก็มีกลิ่นของแนวร็อกด้วยแล้วก็มี
อืม
sound อิเล็กแบบว่าจูนนานเหมือนกัน
อืม
ห้องอัดแรกๆแล้วก็พอครั้งที่สองเนี่ยก็โอเคขึ้นครั้งที่สามก็เลยแบบได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อืมครับผมพูดถึงในเรื่องของเนื้อหาของเพลงแหละครับ
พูดถึงเนื้อหาของเพลงนะครับเพลงแค่ของเลียนแบบของคชาเนื้อหาก็จะพูดถึง การที่เรามอบความรัก
อืม
ให้กับใครสักคนหนึ่งเรามอบเวลาให้กับใครสักคนหนึ่งเราทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งได้แบบเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้เลือกเราเขากลับไปเลือกอีกคนหนึ่งที่ทำได้เหมือนเราทุกๆอย่าง
ครับ
อะโด อะโด
อืม
อีกคนหนึ่งก็เป็นตัวจริงไปส่วนเราไม่โดนเลือกเป็นยังไงเป็นตัวสำรองเลยเป็นของเลียนแบบไปเลย
อะโด ฮะ อ๋อ
อื ม ของเต่าแล้วครับ
ของผมก็ยังไม่
อัดโด
ยัง
ยัง
ได้พูด ของผมก็ คนละแนวครับไม่ยังไม่แนว hurt hurt อะไรขนาดนี้ฮะไม่เจ็บขนาดนี้ไม่ได้แบบว่าของเลียนแบบอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็เป็นแบบแนวแบบสดใสสดใสแบบฟังใครฟังแล้วก็แบบยิ้มตามไปด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม
ก็เป็นเพลงแบบแนวเชิญชวนให้แบบว่า เธอเคยรู้สึกหรือเปล่าว่าแบบเวลาเรามองตากันเนี่ย แล้วเราใจสั่นแบบตึกตักเลยโอ้โห สั่นแรงมากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ปากกาล่วงเลยนะ ประมาณนั้นครับแล้วก็แบบว่าอยากให้เข้ามาทำความรู้จักกับเรามากขึ้นสำหรับเพลง
อืม
อืม
นี้
อยากจะมาไหม
อยากจะมาไหม
ครับผมเอาว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักไปฟังเพลงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะครับกับเต๋าแล้วก็คชา
ครับ
AF8 ครับ
ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักเหมือนฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครอง อยู่ ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน Believe me ทุกๆวัน
แต่มันกระวนกระวายแต่มันทุรนทุราย
แต่ฉันไม่เจอ
จะทำอะไรก็เบลอเพราะใจมันมีแต่เธอ
เธอคนเดียว baby เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักบอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดู หัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหมใน ให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว
นี่คืออุ้ย
เลื่อนหลุดเลื่อนแรงไปหน่อย
เลื่อนแรงไปหน่อย นี่คืออยากจะมาไหมของเต๋านะครับ เป็นไงบ้างเมื่อกี้บอกจะให้ลุกขึ้นเต้น
ลุกขึ้นเต้นนะนั่งเบียดกันอยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวพี่ครับมีของฝากครับผมมีของมาฝากครับจากแฟนๆ
อืม อ๋อ
เข้ามาทำมาให้ครับผมนี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมอ่ะอ่ะ
มากินขนมกันดีกว่า
โอ้โห ขอบคุณครับนะครับขอบคุณด้วยสำหรับของฝากนะอ่ะพูดถึงกับเพลงกันต่อครับอย่างคชาเองรู้สึกว่าตอนนี้เรื่องของ
รับมอบ ครับผม
MV ถ่ายทำเมื่อวานนี้
ครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อวานนี้ครับผม
ครับเป็นยังไงคุณบ้างครับ
ก็ ตื่นตั้งแต่ตี 4:30
เสร็จ
ไปถึงกอง MV 6 โมงเช้า กินข้าวแต่งหน้าทำผมเริ่มถ่ายเสร็จอีกทีเที่ยงคืน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ละเอียดไปป่ะครับ
อ๋อ
เออ ไม่หมายถึงไปถ่ายทำที่ไหนยังไง
อ๋อไปถ่ายทำที่ เขาชื่อว่าอะไรเวสต์วูดสตูดิโอครับผม
ครับ
ครับ
ก็สนุกดีเป็นการ
ครับ
อืม
ถ่ายทำ MV ครั้งที่ 3ของคชา
ถ้าพูดถึงเรื่องของตัวเลขนี่อาจจะจำไม่ได้ใช่ไหมต้อง
ครับ
พูดผิดพูดถูกไป
อ๋อแล้วก็มาถามถึงเรื่องราวใน MV เหรอครับเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวใน MV ใช่ไหมครับก็จะเป็นเรื่องราวของการแอบรักเพื่อนแล้วเพื่อนของเราคนนี้ก็จะไป
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าออดิชั่นเป็นนักแสดงในละครเวทีครับผมเรื่อง Romeo and Juliet
ครับ
อืม
เราก็เลยแบบเพื่อนก็มาวานเราแบบมาช่วยเป็นคู่ซ้อมให้หน่อย
ครับ
ครับ
ไอ้ด้วยตัวที่เราชอบเขาอยู่แล้วแล้วก็เลยไปเป็นคู่ซ้อมให้เขาไปเป็นโรมิโอตัวปลอมให้เขาแต่สุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
เขาก็ไปกับโรมิโอตัวจริง
ครับผมพูดถึงมีข้อความส่ง
อืม
SMS มาน้องๆแฟนคลับนะครับถามว่าเมื่อวานร้องไห้หรือเปล่า
นี่คือยังไงครับ
เมื่อวานเนาะอ๋อน่าจะติดมาจาก MV ที่แล้วเพราะคิดว่าการถ่าย MV ครั้งที่แล้วของคชามีร้องไห้มีซีนร้องไห้ใช่ไหมเ
อืม
อ๋อ
ขาก็คิดว่า MV ตัวเนี้ยจะมีร้องไห้หรือเปล่าคชาบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีครับ
เพราะ ครับ
อืม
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 นะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนก็คือแค่ของเลียนแบบที่ให้เราไปเป็นตัวปลอมให้เขาอะไรอย่างนี้
ก็แค่ของเลียนแบบ ครับผม
ไม่มีแค่มีดกรีดข้อมือตัวเองฮะ
ไม่
<laughs> นะครับเอามาถึงเต๋าของเต๋านี่คือถามถึงเรื่องของ MV ไปยังครับ
ยังครับ
อ่า
ยังเลยครับผม
ครับยังไงบ้างครับเต๋า
ก็ผมถ่ายเสร็จไปแล้วครับ เสร็จมาได้ประมาณ2
ครับ
อาทิตย์แล้วครับ
ครับ
ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ละเอียดละเอียดดีครับ
แล้วก็ถ่ายเสร็จประมาณ5 ทุ่มครับ
ครับ
อืม
ครับผมเรื่องส่วนเนื้อหานี่ก็ประมาณแบบว่า เป็นแบบว่า ผมเป็นเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ Android
ครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแบบว่าขยับเขยื้อนไม่ได้ เพราะมีชิ้นส่วนที่สำคัญหายไป
อื
ครับ
โอ้โห โอ้
แล้ว
ม
โห
ซึ่ง จะมีนักวิทยาศาสตร์แสนสวยสุดสวยเนี่ย
ครับ
มาซ่อม แบบว่ามีคนมาซ่อมว่าแบบเฮ้ยทำไมเนี่ยทำไมหุ่นตัวนี้ขยับไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
อะไรเป็นเพราะว่าอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามในก็ประมาณนั้นครับแล้วก็แนว MV นี่ออกเป็นแนวแบบไซไฟหน่อย
อืมเริ่ม
ครับผม
on air เมื่อไหร่ครับของแต่ละคน
ของผมนะครับแค่ของเลียนแบบจะเริ่ม on air วันที่ 22 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
ครับ
ของเต่าก็วันที่1พฤศจิกายนนี้ครับ
อืมก็ติดตามกันได้นะครับช่วงนี้ในเรื่องของถามถึงซิงเกิลเนี่ย นอกจากเพลงแรกที่ปล่อยให้ได้ฟังกันแล้วแนวเพลงอื่นๆโดยรวมจะเป็นยังไงบ้างอะครับ
หมายถึงต่อจากต่อไปใช่ไหมครับ
ซิงเกิลต่อๆไปใช่ครับ
นั่งคิดอยู่เหมือนกันนะ นั่งคิดอยู่เหมือนกันแบบ
ครับ
ถ้าซิงเกิลต่อไปของเราเนี่ยเราจะเอาเพลงอะไรให้คนที่อยากฟังเพลงเราเนี่ยได้ฟังกัน
ครับ
จะเปลี่ยนไปร้องเพลงเร็วไหม
ครับ
อืม
อาจจะเปลี่ยนความหมายของเพลงไหมหรือว่าเราจะร้องเพลงเศร้าแบบเดิมอันนี้แบบผมก็กำลังนั่งคิดอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
เอาเป็นว่าถ้ามีซิงเกิลหน้าเดี๋ยวจะได้รู้กันแน่นอนว่าเพลงของมันเป็นแบบไหนตอนนี้ขอคิดก่อน
อืม เออระหว่างเพลงเร็วกับเพลงช้าเนี่ย ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ถ้าถามส่วนตัวคชานะครับเพลงเร็วกับเพลงช้าชอบอะไรมากกว่ากันคชาชอบเป็นปกติเป็นคนชอบฟังเพลงช้า
ครับ
ใช่ครับแต่ถามว่าเพลงเร็วผมทำได้ไหมผมทำได้แน่นอน
อืม
อืม
เต่าแล้วครับ
ของผมเหรอครับ ก็มีคิดไว้อยู่เหมือนกันครับ แล้วก็ คิดไว้ในหัวเยอะเหมือนกันว่าแบบอยากร้องเพลงแบบนี้อยากแบบเต้นแบบนี้อะไรเงี้ยฮะก็คือแบบว่าอยากจะลองแบบเนี้ยเราก็ต้อง เข้าไปประชุมกับทีมงานอีกทีหนึ่งทีม marketing อีกทีหนึ่งว่า
อืม ใช่
อันไหนจะเหมาะสมกับเราที่สุดหรือว่า
ครับ
อืม
อันไหนอย่างนี้เราน่าจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งเราก็อาจจะแบบว่ามีแบบสอดแทรกเข้าไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ
สอดแทรกความเป็นตัวเราเข้าไป
แล้วส่วนร่วมของเพลงอย่างเต๋าเอง
อืม
ครับ
ก็คือเรื่องของเต้นเรื่องของอะไรเรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
เรื่องของเต้นเหรอครับผมก็บอกเขาว่า ขอไม่ทั้งเพลงนะครับ <laughs> แต่ว่าขอแบบว่า
ครับ
มาเป็นช่วงๆแล้วกัน
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
แล้วมีเป็นท่าประจำของเพลงไหมครับ
มีครับผมมีท่าประจำก็คือท่าในท่อนฮุก
อื
อ๋อ
ท่าในท่อน
ม
ครับ
ฮุกก็คือแบบว่า จะเป็นแบบท่าที่แบบว่าทุกคนจะ
เต้นตามได้
เต้นตาม
อะไรอย่างนี้
เต้นตามได้แต่ต้องหัดเต้นนะฮะ ต้องหัดเต้นต้องแบบว่าใส่
ครับ
feeling เข้าไปด้วย
ครับ
ถ้าเต้นเฉยๆเนี่ยมันจะไม่มีความรู้สึกต้องแบบใส่ feeling เข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับร่วมยังไงกับเพลงนี้บ้างครับ
ส่วนเรื่องของเพลงเหรอครับก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับก็คือแบบประชุมเข้าประชุมเข้าเสนอความคิดเห็นเข้าแบบว่า
ครับ
มีส่วนร่วมแบบว่าอยากได้เพลงแนวไหนประมาณไหนจังหวะอะไรยังไงเป็นแนวป๊อปหรือเป็นแนวร็อกหรืออะไรเนี้ยครับ
อืมอืม ครับ ครับ ครับผมแล้วคชาเองนี่คือจะมีเต้นบ้างป่ะครับ
อืม ครับผม
คาชาเองจะมีเต้นหรือเปล่า <laughs> ซิงเกิลนี้คงยังไม่เต้นนะครับผมแต่ซิงเกิลต่อๆไปไม่แน่เหมือนกัน
ใส่
อ๋อ
เออ
ไปเลยเพลงเต้นได้อยู่แล้วเพลงช้าๆก็ยังเต้นได้เลย
เออ
อ่ะ
เออเอออันนี้ต้องรอดู
ครับผมพอปล่อยซิงเกิลของแต่ละคนให้ได้แฟนๆเพลงได้ฟังกันแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สำหรับผลตอบรับใช่ไหมครับหลังจากปล่อยซิงเกิลไปแล้วก็ได้ดู feedback จากแฟนคลับเป็นที่แรกก็รู้สึกว่าแฟนคลับเขาชอบเพลงใหม่
ครับ
เพลงแค่ของเลียนแบบที่ปล่อยออกมา
อืม
แล้วก็ยังได้เขาเรียกว่าได้รู้ feedback จากหลายๆที่อย่างเช่นแบบบางคนที่เราคาดไม่ถึงอย่างเพื่อนเราที่แบบไม่ได้ติดต่อกันนาน
ครับ
ก็โทรมาบอกเฮ้ยได้ยินเพลงนี้จากคลื่นวิทยุชอบมากเลย
อืม
เรารู้สึกแบบโอ้โหหัวใจพองโต
ครับผมแล้วเขาพูดถึงนอกจากในเรื่องของเพลงแล้วในเรื่องของลุคใหม่ล่ะเขาพูดถึงยังไงกันบ้าง
ลุคใหม่ ก็ตอนแรก เอาเริ่มจากแฟนคลับก่อนเลยเขาแบบตกใจ
ครับ
อยู่ดีคชามาทรงกะลาเหินเลย อะไรครับ
อะไรครับบ้าเปล่าผมอ่านนี่ข้อความนี่เลยหัวเราะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ก็ ความจริงผมก็คุยกับพี่ๆทีมงานแล้วว่าไหนๆเราทำซิงเกิลใหม่แล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนลุคไปด้วยเลยก็มานั่งประชุมนั่งปรึกษากันว่า
ครับ
ทรงผมแบบไหนดีเสื้อผ้าเป็นแบบไหนดี
อืม
นั่งเลือกกันจนได้อย่างที่เห็นอยู่บนหน้าปก
ครับผม
อืม
ซิงเกิล
ครับ
ครับผมแล้วของเต๋าเองในเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม
ก็นะครับในคอนเซปต์เนี่ยจะเป็นชุดแบบว่า
ครับ
เป็นสไตล์วินเทจแต่แบบนำสมัยหน่อยอะไรอย่างนี้ครับผมก็จะเป็นแบบเสื้อลายๆแล้วก็เป็นเสื้อสูทอะไรเงี้ยวันนี้ไม่ได้ใส่มา
ครับ ครับ
ครับผมก็เป็นแนวนี้แล้วก็ทรงผมเนี่ย
อืม
ครับ
ตอนแรกก็เป็นผมยาวธรรมดาเนี่ยครับพี่เขาบอกว่า
ครับ
มันไม่ได้มันต้องลุคแบบว่าดูแบบว่า
ครับ
มันแมน bad bad นิดนึงอะไรเงี้ยดูแบบ
ครับ ครับ
bad bad นิดนึงก็เลยแบบ
ครับ
จับผมไถข้างเลยฮะ
อืม
อืม
ซึ่งผมไม่เคยตัดทรงนี้มาก่อนในชีวิตเลยครับแบบว่า
ครับ
นอกจากทรงนักเรียนแล้วนะฮะ
อ่า
ครับครับ
นอกจากทรงนักเรียนแล้วก็ไถข้างก็คือแบบว่า ไม่ได้ตัดนานมากแล้วครับ
ซิงเกิลหน้านะครับเต๋าจะถ่ายตรงกลางเลย
ผมว่าจะ ก็ค่อยว่ากัน
ครับผม อ่า
อืม
นะครับมากันเยอะแยะมากมาย
อืม
นะครับผมของทั้งสองคนเลยของทั้งคชาเองแล้วก็ของเต๋าเอง
ครับ
นะครับต้องบอกว่าแฟนคลับก็มีแบบฝากคำถามกันมาด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา ลองเลือกคำถามจากทางข้อความมาถามดูไหม
ได้ ได้เลยครับ
นะฮะลอง
ได้ครับ
เลือกมาดูแล้วกันนะครับกับทางข้อความ
มีถามอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า
นะฮะมีบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยสำหรับผลงานของเต๋านะ
ขอบคุณครับ
น่าจะสัมภาษณ์ <laughs> มีแบบปูคำ
สัมภาษณ์ เออ
ขอบคุณที่สำเต๋า
แบบว่า สามเต๋า
สัมภาษณ์คืออะไร
<laughs> พิมพ์ตก
เออ
อ๋อ
มา
นะครับแล้วก็มีอะไรเอ่ยพี่เต๋า
ครับ
วางมืออะไรเนี่ย
อืม
ผิดเก้าอี้หรือเปล่าคะ
วางไว้ปิดเก้าอี้หรือเปล่า
หือ
คือยังไง
คือยังไง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออนะ
เขาน้องเขาตาดีมากเลย
อืม มีส่งคำถามบอกว่ายิ้มหวานให้กับกล้องหน่อย
ช่องไหนครับ
กล้องไหนดีกล้องไหนกล้องนี้กล้องนี้
ยิ้ม
นะตอนนี้ก็ส่งข้อความเข้ามาได้เพราะว่าตอนนี้กำลังนั่งอ่านกันอยู่เลยนะครับ
ส่งกันมาเยอะครับ
อืม
ส่งคำถามกันมาเยอะๆนะอยาก
นี่
นะครับ
ถามอะไรพวกเรา
ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามีคำถามให้น้องๆแฟนคลับได้ถามกันแน่นอนข้างล่าง
ครับผม
นะ
เพราะเดี๋ยวเราจะไปอัดรายการ MC on TV กันถ้าอย่างนั้น
ใช่
อ๋อ
ถามถึงตอนนี้กระแสเพลงของแต่ละคนที่ปล่อยออกไปแล้ว
ก็สำหรับกระแสเพลงแค่ของเลียนแบบของคชานะครับก็
ครับ
สำหรับผมผมคิดว่าตอนนี้ดีมากเลยเพราะว่า
ครับ
ติดชาร์ตอยู่ในหลายๆคลื่นวิทยุ
กำลังเข้าท็อป 10 ของเราแล้วด้วย
รวมถึงคลื่นนี้ด้วย
อ่าใช่
ก็หวังว่าจะติดชาร์ตอยู่ในคลื่นนี้ต่อไปนานๆอยากจะไปอยู่อันดับหนึ่งบ้าง
นะก็ต้องรอดูของกันเข้ามาเยอะๆแค่ของเลียนแบบนะฮะ
เออ
ครับ
แล้วก็รวมถึงของเต๋ากับเพลงอยากจะมาไหม
ครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับผมสำหรับคนที่สดใสครับผมสำหรับ
ครับ ครับ
feedback เนี่ยผมคิดว่าแฟนๆผมก็ชอบครับซึ่งแบบว่าเขาก็
อืม
อืม
ชอบ ส่งทวิตเตอร์ส่งอะไรมาเขาบอกว่าชอบเพลงนี้มากเลยหรือว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าแบบ
ครับ ครับ
คนที่แบบว่า <laughs> แล้วเพื่อนของเทรนเนอร์ครับบอกว่า
ครับ
พี่นี่รู้จักคนนี้ไหมเนี่ยฟังเพลงอยากจะมาไหมเนี่ยถ้ารู้จักนี่ขอถ่ายรูปเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้นะซึ่ง
อื ม อืม
เออ
ไม่รู้ว่าเทรนเนอร์คนเนี้ยสอนผมอยู่อะไรเงี้ยเขาก็มา
อืม อ๋อ
อ๋อ
โม้ให้เราฟังเทรนเนอร์มาแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจครับที่เขาชอบเพลงของเรา
ครับ ครับงั้น
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวยังไงขอกันเข้ามาเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวเสาร์กระชาเดี๋ยวมาทำกิจกรรมกับเราใช่ป่ะอู
ใช่
อ่า <laughs> นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยยังไงก็ขอเพลงเข้ามาได้ครับที่ 4221010 หรือว่า รวมถึงดาวน์โหลดเพลง
ครับผม
แต่ละคนมีรหัสดาวน์โหลดแล้ว
ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะครับที่
ครับ
www.truemusic.com ครับผมหรือใครนะที่ใช้โทรศัพท์เครือข่าย
ครับ
TrueMove H นะครับผม
3G plus ด้วย
โทรชัดเน็ตแรงถึงใจเอ๊ะ
เนี่ย
กด 2222 โทรออก
2 4 ตัว
เราจะมีใช่2 4ตัวเราจะมีโอเปอเรเตอร์รับสายแล้วโอเปอเรเตอร์จะพูดว่า บอกเขาว่าอะไร
ต้องการเพลงใครคะเอ้ยไม่ต้องว่าบอกว่าขอเพลงอยากจะมาไหมแล้วก็แค่ของเลียนแบบ
อ่า
นี่แล้ว ปุ๊บ
อืม
แล้วก็เสียงรอสายอย่าลืมนะครับ <laughs> เป็นเสียงรอสายนะฮะสำหรับใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมโหลดเป็นเสียงรอสายได้ด้วย
ถูกต้องครับ
อืมแล้วถ้าติดตามผลงานแล้วครับช่องทางไหนอย่างไรกันบ้าง
ก็ถ้า
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
โซเชียลเน็ตเวิร์กเริ่มจากคชาก่อนเลยแล้วกัน
อืม
Twitter ช่วงนี้เล่นกันเยอะแยะมากมาย ก็มา follow คชาได้นะครับสำหรับคนที่เล่น Twitter นะ ชื่อ Twitter ของคชานะครับคชา KACHA_AF8 นะครับผมมา follow กันเยอะๆ แล้วก็ไหนจะเป็นเอาแฟนเพจอีกครับผมก็ไปที่ www.kachafc.com ครับเข้ามาพูดคุยกันได้ในนั้นมีเรื่องราวมากมายของคชาอยู่ในนั้น เต็มไปหมดเลย
ครับ
ครับผมของเต๋าก็ชื่อ Twitter อาจจะยาวหน่อยนะฮะ
ไม่หน่อยอะครับยาวเลย
ก็เดี๋ยวจะขึ้นดูด้านล่างนะฮะ
ยาวยาวเลยฮะยาวเลยฮะ
<laughs> ยาวเลยแหละครับ
เดี๋ยวก็จะขึ้นก็เต๋าเพียงพอนะครับผมก็ TAO PHIANGPHOR นะครับ TAO PHIANGPHOR ครับผมแล้วก็แฟนเพจก็เต๋า A8.com นะครับหรือว่าเข้าในบ้านพันทิปก็ได้หรือว่าในได้แล้วก็ Facebook AF Update ด้วยครับ
ครับผม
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 ก็ทางทวิตเตอร์เดี๋ยวทั้งเต่ากับชายจะตอบทุกทวิตเลยใช่ไหมฮะ
ตอบทุกทวิตไหมนะฮะ
รวมๆ
คือได้เห็นทุกทวิตอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ถ้ามีเวลาเราจะเปิดอ่านอยู่แล้วครับผม
แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้ตอบทุกทวิตอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
มาถึงในช่วงนี้ให้ร้องให้ได้แฟนคลับได้ฟังกันสดๆดีกว่า
ร้องไห้ให้ฟังสิ
นิดนึง
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเริ่มที่ใครก่อนดีเอาเป็นคชาแล้วกันครับ
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวหลงคีย์อย่า
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
โอ้โหและนี่คือแค่ของเลียนแบบของคชาครับเดี๋ยวมาเต่าเต่านี่คือต้องเต้นเต้นด้วยไหม
เต้นนะแต่พื้นที่น่าจะไม่พอนะ
เดี๋ยวเคลียร์ให้
รอด้านล่างเลยนะ
โอเคโอเค
รอดูใครติดตามรอดูด้านล่างเลยนะครับผมก็นะครับ
<laughs> เร็วสิครับรอฟังอยู่ครับ
ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่า รอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว
ผมครับ
ครับนะฮะและนี่คือ
อยากจะมาไหม
เต๋านะครับกับเพลงอยากจะมาไหม
ครับผม
ครับผม
รู้สึกว่าแต่ละคนนี่ขยับกันนิดหน่อยนี่แฟนคลับ
อยากจะมากันหรือยังฮะ
ก็แบบกรีดกรารแล้วนะแค่ทำท่าเต้นนี่แฟนคลับก็กรีดเลยนะนะฮะก็ต้องติดตามกันได้ในรายการ MC on TV เดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์กันข้างล่าง
ครับผม
วันนี้แฟนคลับมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม อ่ะช่วงท้ายนี้เดี๋ยวให้ฝากถึงผลงานของแต่ละคนกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับผมสำหรับแฟนๆชาว MC Radio นะครับตอนนี้คุณกำลังฟังเสียงคชาอยู่คชาขอฝากเพลงแค่ของเลียนแบบไว้ด้วยละกันนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของคชานะครับขอกันมาเยอะๆนะที่ MC Radio ครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆดีเจแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนหรือแฟนเพลงทุกๆคนที่
ครับ เต่าละครับ
ขอบคุณมากครับ
อ้าว
เอ้ายัง
ฝาก
ยังใช่ไหม
ยัง
ก่อนฝากก่อนฝากก่อน
ก็ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกคนนะครับที่ให้เต๋าคชาได้มาสัมภาษณ์สดในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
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 ก็รู้สึกตื่นเต้นมากซึ่งผมเนี่ยมาครั้งแรก
ใช่
อืม
เพราะผมไม่เคยไปสัมภาษณ์ตามคลื่นวิทยุที่ไหนมาก่อนเลยก็
อืม
ครับ
คือเป็น
อ๋อเพราะว่าคชานี่มารอบสองแล้วนะครับยัง
ใช่ครับ
ตอนนั้นติด
ไงก็รอบสามรอบสี่เต๋าก็ต้องมา
ได้รอบสามรอบสี่เดี๋ยวมา
แน่นอน
ครับผมก็ฝากเพลงอยากจะมาไหมไว้ในอ้อมกอดแฟนๆนะครับผม
โอ้โ
โอ้โ
นะ <laughs> กับ
ห
หย
ในคลื่น 95.25 นะครับอยากติดชาร์ตบ้างนะครับขอคำรับแพ็คคู่เลยนะครับ2คนนะฮะฟังเพลงผมเสร็จปุ๊บต่อด้วยคชานะครับต่อด้วยเฟรมนะพี่ต้นนะมาทั้ง
อ่า
เออ
ค่ายเลยแล้วกันขอทั้งค่ายเลยนะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามผลงานครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีผลงานอะไรเดี๋ยวจะมา
เออ ครับผม อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับ
อัปเดตเรื่อย
ยังไงก็มากันบ่อยๆแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับ MC Radio ของเรายินดีต้อนรับนะครับ
ๆยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคน
ครับผม
นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่มาในซิงเกิลต่อๆไป
ครับ
ครับ
ฝากย้ำอีกหนึ่งรอบดีกว่ารหัสดาวน์โหลด
ไปที่ www.truemusic.com นะครับผมสำหรับคนที่ต้องการดาวน์โหลดนะหรือท่านใช้ระบบ TrueMove H นะครับผมก็กด 2222 โทรออกบอกพี่เขาว่าอยากได้เพลงพี่เขาจัดให้แน่นอน
ครับผม
อืม
ฝากด้วยครับ
อ่า
ไปแล้วไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะฮะ
อืม
ครับผมนะฮะยังไงก็มีโอกาสเราก็มาทำกิจกรรมกันเนาะ
ครับผม วันนี้
ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับทั้ง
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
เต๋าแล้วก็คชาครับขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ับ
บ
ครับผมมากครับ
ับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ฟังเต็มๆอีกหนึ่งรอบแล้วกันครับแค่ของเลียนแบบครับ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วอยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะปรึกษาให้เธอรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉัน ไหม เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเอง เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง จำคำนี้ไว้เล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ที่สุดคือใครต้องคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง ฉันใช้ทดแทนเท่านั้นรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ